อยากอ้วนตลอดชีวิตให้ทำแบบนี้ 3 อย่าง ข้อแรก กินของหวานของทอดทุกมื้อ เพราะอะไรรู้ไหม นี่คือทางลัดถ้าคุณไม่อยากลดความอ้วน ของหวานของทอดนะครับ มันทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราสูงขึ้น ทีเนี้ยมันก็จะสะสมเป็นไขมันในช่องท้องครับ ข้อ 2 นอนดึกไถมือถือทั้งคืน เพราะว่าพอเรานอนดึกนอนน้อยอะครับ ฮอร์โมนเกรลินที่ทำให้หิวมันจะเพิ่มขึ้น ส่วนฮอร์โมนเลปตินที่ทำให้อิ่มมันจะลดลง ส่งผลให้เพื่อนๆนะครับ หิวมากขึ้น อิ่มน้อยลง ทีเนี้ยมันก็เลยอ้วนไงครับ ข้อ 3 น้ำเปล่าไม่แตะ กินแต่น้ำหวาน กินแต่แอลกอฮอล์ทั้งวัน ก็ง่ายๆเลยครับ พวกน้ำหวานแอลกอฮอล์อะแคลอรี่มันสูง ทีเนี้ยพอเพื่อนๆกินแต่ของพวกเนี้ยแคลอรี่มันก็เลยเกิน แถมมันก็ไม่อิ่มด้วยถูกไหมครับ ทั้งหมด 3 ข้อเนี่ยครับ ถ้าไม่อยากลดความอ้วน เพื่อนๆก็ทำไปเลยครับ แต่ถ้าใครอยากลดความอ้วนนะครับ พิมพ์ชื่อเล่น อายุ ส่วนสูง น้ำหนักไว้ในคอมเมนต์ครับ เดี๋ยวผมตอบกลับทุกแชท ขอบคุณครับ